ชายชราหน้าตายากจนเดินเข้าธนาคาร ถูกพนักงานหัวเราะเยาะดูถูกเหมือนเป็นขอทาน แต่เพียงคำพูดเดียวของเขาทำให้ผู้จัดการทั้งธนาคารนิ่งงันเหมือนโลกหยุดหมุน เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมคำพูดของชายชราคนนี้ ถึงทำให้ทุกคนต้องก้มหน้า ในเช้าวันหนึ่ง ชายชราร่างผอมใส่เสื้อผ้าซอมซ่อเดินถือไม้เท้าเข้ามาในธนาคารใหญ่กลางเมือง พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เสียงรองเท้าหนังของผู้คนสะท้อนก้องในโถงกว้าง แสงจากโคมไฟระย้าส่องกระทบใบหน้าชายชราอย่างไม่เมตตา สายตาของพนักงานต้อนรับจับจ้องเขา บางคนหัวเราะคิกคัก บางคนกระซิบกันเบาๆว่าคนเร่ร่อนหรือเปล่า ชายชราเงยหน้ามองป้ายชื่อธนาคาร เขายิ้มบางๆ ในแววตานั้นไม่มีความโกรธมีเพียงความสงบเย็น เขาเดินช้าๆไปยังเคาน์เตอร์บริการพิเศษ ผู้จัดการธนาคารที่ยืนอยู่ใกล้ๆรีบขยับเข้ามา น้ำเสียงของเขาเย็นชา คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ ชายชราเอามือสั่นๆควักกระดาษเก่าจากกระเป๋าเสื้อ ข้าต้องการถอนเงิน เขาพูดเรียบง่าย ผู้จัดการมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า รอยยิ้มเยาะผุดขึ้นมุมปาก ธนาคารนี้ไม่ใช่ที่สำหรับขอทานนะครับ เสียงรอบข้างเงียบลงชั่วขณะ ลูกค้าที่ต่อแถวอยู่เริ่มหันมามอง ความอับอายแผ่ซ่านทั่วอากาศ ชายชรายังยืนตรงไม่หวั่นไหว มือของเขายื่นกระดาษใบนั้นให้ ผู้จัดการถอนหายใจก่อนรับมาอย่างเสียไม่ได้ เพียงชั่วครู่ดวงตาของเขาเบิกกว้าง สีหน้าที่มั่นใจกลับกลายเป็นซีดเผือด เขากลืนน้ำลายก่อนพูดเสียงเบาแทบกระซิบ นี่มันเป็น ชายชรายิ้ม สายตาเขาแน่วแน่ เสียงของเขาดังขึ้นชัดเจนกว่าที่เคย ข้าเป็นคนก่อตั้งธนาคารแห่งนี้เอง ผู้จัดการนิ่งงัน เสียงในโถงเงียบกริบ ทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น แสงจากโคมระย้าส่องลงบนชายชรา ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน และเพียงคำพูดเดียวของเขาทำให้ความเย่อหยิ่งทั้งหมดหายไปในพริบตา มือของผู้จัดการเริ่มสั่น เขาก้มหน้ามองเอกสารในมืออีกครั้ง ตัวอักษรบนกระดาษนั้นคือใบรับรองการถือหุ้นระดับผู้ก่อตั้ง พร้อมลายเซ็นที่ยังคงชัดเจนอยู่ทุกตัวอักษร เสียงพนักงานกระซิบกันเบาๆ เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นผู้ก่อตั้งจริงหรือ แต่ลายเซ็นนั้นเหมือนต้นฉบับทุกประการ ชายชรามองไปรอบห้อง โต๊ะทำงานเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ผนังตกแต่งด้วยภาพถ่ายของผู้บริหารในอดีต แต่ไม่มีรูปของเขาแม้แต่ใบเดียว เขาหัวเราะเบาๆ เวลาผ่านไปเร็ว จนบางคนลืมว่าธนาคารนี้เริ่มต้นจากกระท่อมไม้หลังเล็กๆ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความขมปนอบอุ่น ผู้จัดการยังคงยืนนิ่งราวกับร่างกายแข็งเป็นหิน ผมไม่ทราบจริงๆครับท่าน ขอโทษครับผมไม่รู้ว่าท่านคือใคร ชายชรายกมือขึ้นช้าๆ ไม่ต้องขอโทษ ข้าเพียงอยากเห็นว่าธนาคารนี้ยังจำคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนได้หรือไม่ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆราวกับลมหายใจของอาคารทั้งหลัง ไม่มีใครกล้าขยับตัว ชายชราเดินไปยังโต๊ะเคาน์เตอร์ วางกระเป๋าเก่าลงบนพื้น เสียงมันกระแทกเบาๆแต่ดังก้องในความเงียบ ภายในนี้เขาพูด มีเอกสารต้นฉบับของสัญญาเก่าที่เราทำกับผู้ถือหุ้นรุ่นแรกทั้งหมด ผู้จัดการหน้าเสีย เขารีบส่งสัญญาณให้พนักงานอาวุโสเข้ามาช่วยตรวจสอบ ทุกคนต่างจับกลุ่มกันอย่างลนลาน ชายชรายืนมองด้วยแววตาเยือกเย็น เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกตรงข้าม ชายแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักสู้ผู้สร้างทุกอย่างด้วยมือเปล่า แต่วันนี้กลับถูกมองว่าเป็นเพียงคนจน มือของเขาลูบไม้เท้าเบาๆ พวกเจ้ารู้หรือไม่ เขาเอ่ยช้าๆ ข้าสร้างธนาคารนี้ เพื่อให้คนยากจนมีที่พึ่งไม่ใช่เพื่อให้ถูกเหยียดหยามเช่นนี้ เสียงสะอื้นเบาๆดังมาจากพนักงานหญิงคนหนึ่ง น้ำตาเธอไหลลงขณะมองชายชรา หนูขอโทษค่ะท่าน ผู้จัดการยืนนิ่ง เหงื่อไหลซึมตามขมับ เขารู้ว่าทุกคำพูดในตอนนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของตัวเอง ชายชราเงยหน้าขึ้น แสงจากหน้าต่างสาดเข้ามากระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ในแววตานั้นกลับส่องประกายแรงกว่าทุกสิ่งในห้อง ข้าไม่ได้มาเพื่อแก้แค้นเขาพูดเรียบ ข้ามาเพื่อเตือนว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในทองคำหรืออาคารหรูหรา แต่อยู่ในใจคนที่รู้คุณค่าของผู้อื่น ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งธนาคาร ลูกค้าหลายคนก้มหน้าลง บางคนหลบสายตาอย่างรู้สึกผิด ชายชราก้าวออกจากเคาน์เตอร์ เดินไปทางประตูอย่างสง่างาม เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ตึก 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 ผู้จัดการรีบวิ่งตามออกไป ท่านครับ กรุณารอด้วย แต่ชายชราเพียงหันกลับมาช้าๆ จำไว้ อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่ตาเห็น น้ำเสียงของเขาแผ่วเบา แต่กลับดังก้องในใจของทุกคนในธนาคารนั้นอย่างไม่มีวันลืม แล้วชายชราก็เดินหายไปในแสงแดดยามสาย ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และความอับอายที่กัดกินหัวใจของคนที่เคยดูถูกเขา ลมอุ่นจากภายนอกพัดเข้ามาผ่านประตูกระจกที่ยังเปิดค้าง ม่านบางๆปลิวไหวช้าๆราวกับกำลังบอกลาเงาของชายชรา ผู้คนภายในธนาคารยังคงยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดสักคำ ผู้จัดการยังคงยืนอยู่ที่เดิม มือทั้งสองกำแน่น ดวงตาเขามองตามร่างนั้นที่ค่อยๆลับตาไป หัวใจเต้นแรงด้วยความสับสนและละอาย เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น แต่ไม่มีใครรับ ทุกคนยังคงเงียบ ความเงียบที่แฝงไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้งกว่าคำตำหนิใดๆ พนักงานหญิงคนหนึ่งค่อยๆเดินเข้าไปเก็บกระเป๋าเก่าที่ชายชราทิ้งไว้บนพื้น เธอเปิดมันออกอย่างระมัดระวัง ภายในเต็มไปด้วยเอกสารเก่าซีดเหลืองตามกาลเวลา และมีรูปถ่ายเก่าหนึ่งใบ รูปชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากระท่อมไม้เล็กๆที่มีป้ายเขียนว่าสำนักงานธนาคารแรกเริ่ม เสียงพนักงานหลายคนดังขึ้นพร้อมกัน นั่นเขาใช่ไหม ใช่ เป็นท่านจริงๆ พระเจ้า เขาคือผู้ก่อตั้งจริงๆ ผู้จัดการทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ เขาจับขมับตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ความรู้สึกอายและเสียใจแผ่ซ่านทั่วร่าง เขามองไปยังโต๊ะทำงานของตัวเอง เต็มไปด้วยเอกสารธุรกรรม รายงานยอดขาย และกรอบรูปของตนเองกับผู้บริหารระดับสูง แต่ตอนนี้ทุกอย่างดูไร้ค่าเหลือเกิน เสียงหัวหน้าพนักงานชายอีกคนดังขึ้นเบาๆ เราควรทำอะไรสักอย่าง ผู้จัดการเงยหน้าขึ้น ใช่ เราต้องทำอะไร เขาพูดด้วยเสียงสั่น พรุ่งนี้เราจะประกาศเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้ว่า ธนาคารนี้มีจุดเริ่มต้นจากหัวใจของคนธรรมดาไม่ใช่จากกำไร ทุกคนเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของผู้จัดการที่ดังในห้อง เขาหันไปมองกระจกตรงข้าม เห็นใบหน้าตัวเองสะท้อนกลับมา แต่ในสายตานั้นเขาเห็นคนที่เขาไม่อยากเป็น ข้างนอกอาคาร ชายชราเดินไปตามทางเท้าริมถนน ผู้คนที่เดินสวนต่างมองผ่านเขาไปอย่างไม่ใส่ใจ แต่ในใจของชายคนนั้นกลับสงบและเบิกบาน เขาเดินช้าๆมาหยุดหน้าตึกเก่าแห่งหนึ่ง ตึกที่เคยเป็นธนาคารสาขาแรกของเขา ตอนนี้ถูกปิดตายป้ายซีดเก่า แต่เขายังจำได้ทุกอิฐทุกมุม และกลิ่นของไม้ที่เคยขัดเองกับมือ เขาหลับตา เสียงหัวเราะของอดีตเพื่อนร่วมงานดังขึ้นในความทรงจำ ภาพคนจนที่ยิ้มได้เพราะได้รับโอกาสจากเขาผุดขึ้นในใจ นั่นแหละ ความมั่งคั่งที่แท้จริงเขาพึมพำ มือเหี่ยวย่นของเขาลูบไปตามกำแพงตึกเก่า ฝุ่นติดมือแต่เขากลับยิ้ม เพราะฝุ่นนั้นคือร่องรอยของอดีตที่เขาภูมิใจ ในขณะเดียวกัน ภายในธนาคารใหญ่แห่งนั้น ผู้จัดการสั่งให้ทีมประชาสัมพันธ์ตรวจสอบประวัติของชายชรา เอกสารเก่าทั้งหมดถูกนำออกมาจากห้องเก็บเอกสารลับ ชื่อของชายคนนั้นถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนในทะเบียนผู้ก่อตั้ง นายบุญธรรมเกษมศักดิ์ ชื่อที่ถูกลืมไปกว่า 50 ปี ข่าวการปรากฏตัวของเขาเริ่มแพร่กระจาย จากพนักงานหนึ่งคนสู่ทั้งอาคาร จากธนาคารสาขาเดียวสู่ทุกสาขาทั่วประเทศ ในตอนบ่ายของวันเดียวกัน หน้าธนาคารปรากฏกลุ่มนักข่าวจำนวนมาก พวกเขามาถามถึงชายชราผู้ลึกลับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ผู้จัดการเดินออกมายืนหน้าธนาคาร เขามองไปยังท้องถนนที่แสงแดดสะท้อนจนแสบตา ในใจรู้เพียงอย่างเดียวว่า บางครั้งพระเจ้าอาจส่งบทเรียนที่เจ็บปวดมาในร่างของชายชราผู้ดูเหมือนไร้ค่า และตั้งแต่นั้น บนป้ายหน้าธนาคารก็มีข้อความเพิ่มขึ้นอีกบรรทัด ตัวอักษรสีทองสลักไว้ว่า อย่าตัดสินคุณค่าของใครจากเสื้อผ้าที่เขาสวม ทุกครั้งที่ผู้จัดการเดินผ่าน เขาจะหยุด มองข้อความนั้น และจำได้เสมอถึงวันที่ชายชราพูดเพียงคำเดียว แต่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลายสัปดาห์ผ่านไป ชื่อของชายชรา นายบุญธรรมเกษมศักดิ์กลายเป็นข่าวที่ถูกพูดถึงทั่วทั้งเมือง หนังสือพิมพ์พาดหัวด้วยถ้อยคำว่า ผู้ก่อตั้งธนาคารกลับมาในคราบชายยากจน ภาพของเขาที่ถูกถ่ายจากกล้องวงจรปิดในวันนั้น ถูกแชร์ไปทั่วสื่อออนไลน์ บางคนรู้สึกตกใจ บางคนรู้สึกละอาย และอีกหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า เราเคยตัดสินคนผิดบ้างหรือไม่ ภายในธนาคาร บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พนักงานเริ่มพูดกันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้น เริ่มทักทายลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่จริงใจมากกว่าเดิม และบนผนังชั้นล่างสุด มีการติดรูปถ่ายของนายบุญธรรมไว้ข้างป้ายคำพูดของเขา ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ในหัวใจของผู้ให้ แต่ในขณะที่ทุกคนจดจำชื่อของเขา ชายชรากลับใช้ชีวิตเงียบๆในมุมหนึ่งของเมือง เขาเช่าห้องเล็กๆบนตึกไม้เก่าในย่านชานเมือง ทุกเช้าเขาจะนั่งจิบชาชมพระอาทิตย์ขึ้น แสงอุ่นค่อยๆลูบผ่านรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า เสียงนกกระจิบร้องจากสายไฟด้านนอก ในใจเขาสงบราวกับทุกสิ่งได้กลับคืนสู่ความสมดุล แต่วันหนึ่ง เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ชายชราเดินไปเปิดประตู พบชายหนุ่มในชุดสูทสะอาดสะอ้านยืนอยู่ตรงหน้า เขาก้มหัวให้พร้อมถือซองเอกสารสีขาวในมือ ท่านครับผมมาจากธนาคาร ท่านผู้จัดการส่งผมมา น้ำเสียงของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความเคารพ ชายชรารับซองมา เปิดดูช้าๆ ภายในคือจดหมายเชิญอย่างเป็นทางการ พร้อมเช็คจำนวนเงินมหาศาล และจดหมายลายมือจากผู้จัดการเอง ข้อความในนั้นเขียนว่า ถึงท่านผู้ก่อตั้ง ผมเป็นหนี้บุญคุณในคำพูดของท่าน วันนี้ธนาคารจะกลับมาทำตามเจตนารมณ์ของท่านอีกครั้ง เราจะตั้งกองทุนบุญธรรม เพื่อช่วยเหลือคนยากจนทั่วประเทศ และผมอยากให้ท่านมาร่วมเปิดตัวด้วยตัวเอง ชายชราอ่านจบ ริมฝีปากสั่นเบาๆ แววตาเปียกชื้นด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ เขาพึมพำกับตัวเอง บางครั้งความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากเงินทอง แต่มันเริ่มจากคำพูดเพียงคำเดียว ที่มาจากใจ เช้าวันถัดมา ธนาคารใหญ่กลางเมืองถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวและทอง สื่อมวลชนแห่มาเต็มพื้นที่ เสียงกล้องถ่ายรูปดังระงม แต่ทุกคนเงียบลงทันทีเมื่อประตูหลักเปิดออก ชายชราเดินเข้ามาช้าๆ ไม้เท้าคู่ใจอยู่ในมือ ชุดสูทสีเทาเก่าที่เขาใส่สะอาดเรียบร้อย รอยยิ้มบางๆประดับอยู่บนใบหน้า ผู้จัดการรีบก้าวเข้ามาต้อนรับ เขาก้มศีรษะต่ำจนเกือบแตะพื้น ผมยินดีอย่างยิ่งที่ท่านกลับมา ชายชรายิ้ม อย่าเรียกว่ากลับมาเลย ข้าไม่เคยจากไปไหน ค่าอยู่ในทุกคนที่ยังเชื่อในความซื่อสัตย์และเมตตา เสียงปรบมือดังก้องทั่วห้องโถง แสงจากกล้องแฟลชส่องประกายสะท้อนบนใบหน้าของชายชรา เขามองไปยังฝูงชน เห็นเด็กๆยืนอยู่แถวหน้า ในแววตาของพวกเขามีความหวังที่เขาไม่เคยเห็นมานาน ขอให้พวกเจ้าจำไว้เขากล่าวเสียงมั่นคง ความจนไม่ใช่ตราบาปความดูถูกต่างหากที่เป็นเงามืดของสังคม เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง มันมาจากหัวใจที่ตระหนักถึงความจริง หลังพิธีสิ้นสุด ชายชราออกมายืนมองท้องฟ้า เมฆลอยช้าๆเหมือนภาพในความฝัน เขาหยิบกระดาษเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อ เป็นกระดาษเก่าที่เขาเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกที่สร้างธนาคาร ข้อความเพียงบรรทัดเดียว สร้างที่พึ่งให้คนที่ไม่มีใคร เขายิ้ม พับกระดาษเก็บไว้ ก่อนก้าวออกไปบนถนนที่ผู้คนพลุกพล่าน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเดินไปทางไหน ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยหลังจากวันนั้น แต่ทุกปี ในวันครบรอบการก่อตั้งธนาคาร จะมีชายลึกลับส่งดอกมะลิขาวช่อเล็กๆมาวางไว้หน้ารูปถ่ายของเขา พร้อมข้อความสั้นๆว่า อย่าลืมว่าธนาคารนี้เกิดขึ้นเพราะหัวใจไม่ใช่ตัวเลข และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกพนักงานใหม่จะต้องอ่านเรื่องราวของชายชราคนนั้น ก่อนเริ่มทำงานวันแรกเสมอ เพื่อเตือนใจว่าคำพูดเพียงคำเดียวจากคนที่ดูเหมือนไม่มีค่า อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ ถ้าเรามีหัวใจที่กล้ารับฟัง เวลาผ่านไปหลายปี เรื่องราวของชายชราผู้ก่อตั้งธนาคารกลายเป็นตำนาน ไม่มีใครแน่ใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ชื่อของเขายังคงถูกเอ่ยด้วยความเคารพ ในห้องประชุมใหญ่ของธนาคารแห่งนั้น มีภาพถ่ายขาวดำของนายบุญธรรมติดอยู่บนผนัง ใต้ภาพมีป้ายทองคำจารึกไว้ว่า ผู้สร้างด้วยมือเปล่าผู้ให้ด้วยหัวใจ ทุกครั้งที่ผู้บริหารใหม่ก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง พวกเขาจะต้องยืนต่อหน้าภาพนั้น และอ่านคำปฏิญาณที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เราจะดูแลทุกชีวิตด้วยศักดิ์ศรีไม่ใช่ด้วยมูลค่า เสียงคำปฏิญาณสะท้อนก้องในห้อง แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ ยังมีคนคนหนึ่งคอยสังเกตอยู่ในเงามืดเสมอ กลางคืนในตรอกแคบหลังตึกธนาคาร ชายชราผมขาวราวหิมะนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่า ในมือมีหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ หน้าหนึ่งมีภาพของธนาคารที่เขาสร้างขึ้น พร้อมข่าวว่าโครงการกองทุนบุญธรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ขยายทั่วประเทศ เขาอ่านข่าวนั้นด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ดวงตาเปล่งประกายความภูมิใจ พวกเขาเข้าใจแล้ว เขาพึมพำเบาๆ ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้แห้งปลิวตามทาง เสียงรถห่างๆดังอยู่ในระยะไกล แต่ในใจของชายชราเงียบสงบอย่างลึกล้ำ ในตอนเช้า คนทำความสะอาดของธนาคารพบดอกมะลิขาวช่อเล็กๆ วางอยู่หน้าประตูอีกครั้ง พร้อมกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ อย่าหยุดให้เพราะโลกยังขาดคนที่เข้าใจคำว่าเมตตา ข่าวเรื่องดอกมะลินั้นแพร่ไปทั่ว พนักงานหลายคนเริ่มวางดอกไม้ไว้เคียงข้างในทุกเช้า จนกลายเป็นประเพณีที่ไม่มีใครบอกให้ทำ แต่ทุกคนทำด้วยหัวใจ ปีต่อมา ธนาคารได้เปิดศูนย์การเงินเพื่อคนไร้บ้าน ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นกระท่อมไม้หลังแรกของนายบุญธรรม ภายในศูนย์นั้น มีห้องเรียนเล็กๆสำหรับสอนคนตกงานให้บริหารเงิน มีมุมอบรมสำหรับแม่ค้าพ่อค้าและแรงงานรายวัน ทุกมุมของอาคารเต็มไปด้วยภาพถ่ายของผู้คนที่ได้รับโอกาสใหม่ ผู้จัดการธนาคารซึ่งตอนนี้แก่ลงมาก ยืนมองภาพทั้งหมดด้วยแววตาอ่อนล้าแต่เปี่ยมสุข เขาไม่เคยลืมวันนั้น วันที่ชายชราพูดคำเดียวแล้วเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ในใจเขายังคงได้ยินเสียงนั้น อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่ตาเห็น คืนนั้นฝนตกปรอยๆ แสงไฟริมถนนสะท้อนกับหยดน้ำ ผู้จัดการเดินออกจากธนาคารด้วยไม้เท้าคู่ใจ เขาหยุดอยู่หน้าประตู เห็นดอกมะลิขาววางอยู่บนพื้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มีสิ่งหนึ่งเพิ่มเติม ซองจดหมายสีเหลืองที่จ่าหน้าว่าถึงผู้รักษาสัญญา มือของเขาสั่นเมื่อเปิดซอง ข้างในคือจดหมายเขียนด้วยลายมือคุ้นตา เจ้าทำได้ดีแล้ว ข้าดีใจที่เห็นธนาคารกลับมามีหัวใจอีกครั้ง อย่าลืมว่าการเป็นผู้นำไม่ได้หมายถึงการยืนอยู่สูงสุด แต่มันหมายถึงการยืนอยู่ใกล้ผู้ที่ต่ำที่สุด ไม่มีชื่อ ไม่มีลายเซ็น มีเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิที่ซึมเข้ากระดาษ ผู้จัดการเงยหน้าขึ้น สายฝนเริ่มแรงขึ้น แต่เขายิ้มทั้งน้ำตา ท่านยังอยู่ ข้ารู้ หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นชายชราอีกเลย แต่เรื่องเล่าของเขากลายเป็นตำนานในวงการธุรกิจไทย ถูกสอนในมหาวิทยาลัย ถูกเขียนในหนังสือเรียน ในฐานะผู้ก่อตั้งที่ไม่เคยหายไป เด็กหลายคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนบุญธรรม เติบโตขึ้นและกลับมาบริจาคคืน บางคนเป็นครู บางคนเป็นหมอ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆที่จ้างงานคนยากจน พวกเขาทั้งหมดต่างพูดเหมือนกันว่า เราทำสิ่งนี้เพื่อชายชราที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของคน ในวันครบรอบ 50 ปีของธนาคาร มีการจัดพิธีรำลึกขึ้นอีกครั้ง และเมื่อพิธีเริ่ม เด็กหญิงคนหนึ่งก้าวขึ้นไปบนเวที เธอถือดอกมะลิขาวในมือ พูดด้วยน้ำเสียงใส คุณตาบุญธรรม หนูไม่เคยเจอท่าน แต่หนูรู้ว่าท่านคือคนที่ทำให้โลกนี้อบอุ่นขึ้น หนูอยากบอกว่า หนูจะไม่ตัดสินใครจากเสื้อผ้าหนูจะตัดสินจากหัวใจ น้ำตาของผู้คนในงานไหลริน เสียงปรบมือดังยาวนาน และในขณะนั้น สายลมอ่อนๆพัดผ่านดอกมะลิในมือของเด็กคนนั้น กลีบดอกปลิวไปตามลม ราวกับคำขอบคุณจากวิญญาณของชายชราที่เฝ้ามองอยู่จากที่ไกลแสนไกล เสียงปรบมือค่อยๆแผ่วลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบาของผู้คนในห้องโถงใหญ่ แสงจากโคมไฟด้านบนส่องกระทบกลีบดอกมะลิที่ปลิวอยู่กลางอากาศ มันหมุนช้าๆก่อนตกลงบนพื้น เหมือนเป็นสัญญาณจากฟ้าส่งถึงหัวใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ผู้จัดการซึ่งตอนนี้ชราเต็มที นั่งอยู่แถวหน้าในงาน มือเหี่ยวย่นของเขากุมไม้เท้าแน่น น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่เคยแข็งกร้าว เขามองขึ้นไปบนเวที เห็นเด็กหญิงยืนอยู่ใต้แสงไฟพร้อมดอกมะลิในมือ ในใจของเขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของชายชรา เสียงที่เปลี่ยนทั้งชีวิตเขา อย่าดูถูกคนที่ต่ำกว่าเจ้า เพราะบางครั้งเขาอาจเคยอยู่สูงกว่าเจ้าเพียงแต่โลกหมุนไป เขาหลับตาแน่น เสียงนั้นชัดเจนในหัว ราวกับชายชรายังอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนนั้นปรากฏในจินตา และหัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง หลังพิธีสิ้นสุด ท้องฟ้าภายนอกเริ่มเปลี่ยนสี พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนกระจกธนาคารจนเปล่งประกายเป็นสีทอง ผู้จัดการเดินออกมาช้าๆ เขาหยุดมองป้ายชื่อธนาคาร และคำสลักทองใต้รูปของนายบุญธรรม นิ้วของเขาแตะเบาๆบนตัวอักษร ผู้สร้างด้วยมือเปล่าผู้ให้ด้วยหัวใจ ท่าน ข้าสัญญาข้าจะรักษามันไว้เขาพูดเสียงสั่น แล้วเขาเดินจากไปอย่างเงียบงัน ค่ำคืนนั้นฝนตกพรำๆอีกครั้ง เหมือนค่ำคืนแรกที่เขาได้เจอชายชรา เสียงฝนกระทบหลังคาโลหะดังเป็นจังหวะ ผู้จัดการนั่งอยู่ในห้องทำงานชั้นบนสุด ไฟในห้องสลัว มีเพียงแสงจากโคมตั้งโต๊ะส่องกระทบแฟ้มเอกสารที่เปิดค้างไว้ เอกสารนั้นคือโครงการบุญธรรมรุ่นต่อไป โครงการที่จะขยายไปยังโรงเรียนชนบท ให้ทุนเด็กยากจนเรียนฟรีจนจบมหาวิทยาลัย เขาหยิบปากกาขึ้น เซ็นชื่อด้วยมือสั่นๆ เพื่อท่านบุญธรรม เขาเขียนกำกับไว้ข้างลายเซ็น ในขณะที่เขากำลังจะเก็บเอกสาร ลมเย็นแผ่วๆพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ กลีบดอกมะลิขาวปลิวเข้ามา มันตกลงบนโต๊ะตรงหน้าเขาอย่างนุ่มนวล ผู้จัดการนิ่งงัน มือของเขาค่อยๆเอื้อมไปแตะกลีบดอกไม้ หัวใจเต้นช้าลงราวกับเวลาหยุดเดิน ท่าน ท่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขากระซิบ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แสงไฟสะท้อนบนดวงตาที่ชื้นด้วยน้ำตา วันรุ่งขึ้น ข่าวแพร่ไปทั่วว่าผู้จัดการธนาคารผู้มากด้วยเมตตาเสียชีวิตอย่างสงบในห้องทำงาน บนโต๊ะของเขามีเพียงเอกสารที่เซ็นเสร็จแล้ว และดอกมะลิขาวหนึ่งกลีบวางอยู่บนกระดาษ ไม่มีใครรู้ว่าใครนำมาวาง แต่ทุกคนเชื่อว่า เป็นชายชราผู้ก่อตั้ง งานศพของผู้จัดการจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยผู้คนจากทุกชนชั้น ลูกค้าธนาคาร พนักงาน และชาวบ้านที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนบุญธรรม ทุกคนถือดอกมะลิขาวคนละดอก เดินเข้าไปวางหน้ารูปของเขาทีละคน ระหว่างพิธี เสียงพระสวดดังเบาๆเคล้าเสียงสายลม แสงเทียนสั่นไหวอยู่บนโต๊ะบูชา และในเงาแสงนั้น บางคนบอกว่ามองเห็นเงาร่างชายชราผมขาวยืนอยู่มุมหนึ่งของห้อง ยิ้มอ่อนๆแล้วหายไปในแสง หลังจากวันนั้น ธนาคารแห่งนั้นเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อที่ทุกคนเห็นแล้วต้องหยุดอ่านอีกครั้ง ธนาคารบุญธรรมเพื่อชีวิต อาคารเก่าถูกปรับปรุงให้มีพื้นที่เปิดโล่งสำหรับคนที่ไม่มีบ้านมานั่งพักได้ มีมุมอ่านหนังสือ มุมอาชีพ และมุมให้คำปรึกษาทางการเงินฟรีสำหรับคนยากจน และตรงกลางโถงใหญ่ ตั้งรูปหล่อขนาดเท่าจริงของชายชราในชุดเรียบง่าย ถือไม้เท้ายิ้มบางๆ แววตาเหมือนจะมองทุกคนอย่างเข้าใจ บนแผ่นป้ายใต้รูปสลักมีข้อความจารึกไว้ว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสะสมสิ่งของ เราเกิดมาเพื่อมอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ทุกวันพระจะมีผู้คนมาวางดอกมะลิขาวไว้ตรงฐานรูป จนดอกไม้ขาวสะพรั่งราวกับผืนหิมะเล็กๆ และในบางค่ำคืน พนักงานเวรกลางคืนบางคนเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงไม้เท้ากระทบพื้นแผ่วๆ เดินผ่านโถงธนาคาร พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของมะลิที่ลอยมาแตะปลายจมูก ไม่มีใครกลัว เพราะทุกคนรู้ว่า ชายชราผู้ก่อตั้งยังอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองลูกหลานของเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง และรักษาความเมตตาไว้ในหัวใจ เหมือนแสงจากโคมระย้าที่ไม่เคยดับลงเลยในธนาคารแห่งนี้ หลายปีต่อมา โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่กระดาษเหรียญและธนบัตร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือคำสอนของชายชราผู้ก่อตั้ง ภายในธนาคารบุญธรรมเพื่อชีวิต เด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งอ่านประวัติของเขาบนจอสัมผัสใส ในนั้นมีภาพถ่ายเก่า มีเสียงบันทึกของผู้จัดการรุ่นก่อน และมีประโยคหนึ่งที่ถูกขีดเส้นใต้ไว้ด้วยตัวอักษรทอง อย่าตัดสินคุณค่าของใครจากเสื้อผ้าที่เขาสวม เด็กหนุ่มอ่านซ้ำหลายครั้ง ก่อนเงยหน้าขึ้นมองรูปปั้นของชายชราในโถงกลาง ดวงตาทองแดงของรูปปั้นเหมือนมีชีวิต รอยยิ้มอ่อนโยนราวกับกำลังพูดกับเขา เขายกมือไหว้อย่างเงียบงัน ท่านครับ ผมจะไม่ลืมคำของท่าน เสียงนาฬิกาโถงใหญ่ดังขึ้น ดอกมะลิขาวที่วางไว้เมื่อเช้ากลับส่งกลิ่นหอมอบอวลทั่วทั้งอาคาร เหมือนเป็นคำตอบจากอดีต ส่งต่อถึงปัจจุบันและอนาคตในคราวเดียว กล้องภายในธนาคารจับภาพชายชราในชุดเรียบง่าย เดินผ่านประตูออกไปช้าๆ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพย้อนหลัง กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาอาจจากไปแล้ว หรืออาจยังคงอยู่ในทุกหัวใจที่ยังเชื่อในความดี แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดผ่านกระจกสูง สะท้อนกับตัวอักษรทองใต้รูปปั้นจนเปล่งประกาย ผู้สร้างด้วยมือเปล่าผู้ให้ด้วยหัวใจ และนั่นคือจุดจบของเรื่องราว ของชายชราผู้ยากจนที่เปลี่ยนโลกด้วยคำเพียงคำเดียว คำที่ทำให้คนทั้งเมืองเข้าใจว่า คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่สวมใส่ แต่อยู่ที่สิ่งที่อยู่ในหัวใจ